อัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ขออนุญาต นำมีดปากกาในตำนานของหลวงพ่อเดิมนะครับ มาให้ พี่น้องทุกท่านได้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นมีดที่มีความสวยงามมากๆนะครับ เป็น ด้ามงาฝักงา นะครับ เหมือนที่ผมบอก เมื่อเราสัมผัสพิจารณาแล้ว ถือว่าเป็นอีกเล่มหนึ่ง ที่มีความสวยงาม นะครับ น่าเก็บมากๆเลย ประวัติความเป็นมาก็ดี นะครับ เพราะว่ามีด เล่มนี้ที่ผมได้มานะครับ ก็ถือว่าเป็น เขตติดต่อระหว่าง จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดชัยนาทนะครับ ทาง ผ่านไปวัดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ แถวดักขนน นะครับ เล่มนี้ถือว่าเป็นเล่มที่มีความสวยงาม นะครับ น่าเก็บมากๆอีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็ขออนุญาตนำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเลยนะครับ สวยอย่างไรนะครับ ท่านก็ สามารถที่จะพิจารณาสัมผัสได้นะครับ เนี่ย นะครับ สภาพถือว่ามีความสมบูรณ์มากๆนะครับ มีดเล่มนี้ นะครับนี่ แหมก็สวยงามนะครับเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับ เป็นนาคและเงิน แล้วก็เป็นด้ามตัดด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเล่มเล็กๆเหมาะ ในการพกพาหรือว่าพกสะดวกมากๆนะครับ ก็นำให้พี่น้องทุกท่านได้ดูได้ชมได้พิจารณากัน นะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ ก็ต้องขอรบกวนเวลาพี่น้องทุกท่านนะครับ ประมาณ ไม่เกินสิบนาทีนะครับ เพราะว่าคลิปแต่ละคลิปที่ผมทำผมก็ จะเน้น ซูมปรับมุมกล้องนะครับ พี่น้องก็จะได้มองเห็นกันอย่างชัดเจนพิจารณาร่วมกัน นะครับ ความเก่า ความคลาสสิกเป็นอย่างไร พี่น้องก็จะมองเห็นกัน ด้วยสายตาของท่านเองที่ชัดเจนที่สุดนะครับเนี่ย นะครับ งาก็มีความฉ่ำนะครับ ฉ่ำมากๆเลย นะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดอีกเล่มหนึ่ง ที่ผมเก็บ สะสมมานะครับ สวยงาม รูปทรงปราณีตมากนะครับ ลายการตอกต่างๆชัดเจน เหล็กหรือว่าโลหะ ก็เป็นเหล็ก ที่มีความแข็งแรงนะครับ เนี่ย ยิ่งดูยิ่งคลาสสิกนะครับมนต์เสน่ห์ มาเต็มนะครับดูง่ายมากๆเลยพี่น้องก็ลองพิจารณาดู นะครับเนี่ย นะครับก็เป็นมีดจักรนารายณ์นะครับเล่มนี้ มีดจักรนารายณ์ ยิ่งเล็กๆอย่างนี้นะครับถือว่าพบเจอได้น้อยหายากนะครับ เมื่อ มีโอกาสได้พบได้เจอก็ขออนุญาตนำให้พี่น้องได้ดูได้ชม ได้พิจารณากัน นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับหรือว่า แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่ เข้ามาชมแล้วถ้า คิดว่าดีมีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับผมแล้วก็เหมือนที่เรียนกับพี่น้องทุกท่านนะครับ ด้วยแก่นแท้ของหัวใจซื่อสัตย์จริงใจ ตรงไปตรงมานะครับก็จะนำสิ่งดีๆมารีวิวให้ พี่น้องกัลยาณมิตรได้ดูได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับมีดจักรนารายณ์ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับถือว่าเป็นเทพสตา ในตำนานของหลวงพ่อเดิมอีกเล่มหนึ่งเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะเล่มนี้นะครับนี่ นะครับชัดเจนมากๆเลย นะครับ นี่ยันบริเวณนี้นะครับสวยงาม แล้วก็ ตาพระอินทร์นะครับ ตาพระอินทร์หรือตาพญายมนะครับยมนศักดิ์ นยนาวุธังแล้วก็ อาลวกษะนะครับผ้าอาลวกะยักษ์นะครับ เนี่ย สันมีดเป็นสันเรียบนะครับดูง่ายมากๆเลย นะครับด้านนี้ก็เป็นจักรนารายณ์ นะครับ ชัดเจนมากแล้วก็กระบองท้าวเวสสุวรรณ นะครับ นี่มีดก็แน่นไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอนนะครับ เดิมๆทุกอย่างนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเล่มเล่มหนึ่งนะครับ ที่น่าเก็บนะครับแฟนคลับหลวงพ่อเดิมก็ ไม่น่าพลาดนะครับสวยงามมากๆนะครับ มีดแต่ละเล่มที่ผมมีโอกาสได้คัดมานะครับพี่น้องก็ถือว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน นะครับลองทักเข้ามานะครับ ชอบอย่างไรก็ลองทักเข้ามา หรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง เก้า แปด สาม ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์เดียวกันนะครับ เนี่ย สวยงามนะครับ เนี่ยนะครับการแตกลายงาชัดเจนนะครับ นะครับถือว่าเป็น งาโบราณโบราณนะครับ เล่มนี้ก็ น่าจะผ่านกาลเวลาไม่ต่ำกว่า แปดสิบเก้าสิบ ปีนะครับ เนี่ย นะครับเพราะว่านับตั้งแต่หลวงพ่อเดิมท่านได้ละสังขารไปนะครับก็เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะครับเจ็ดสิบสี่ เกือบจะเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ เพราะว่ามีดเล่มนี้ก็ถือว่า เป็นมีด ยุคปลายของหลวงพ่อเดิมแล้วนะครับประมาณสอง สี่แปดสองขึ้นมานะครับ เนี่ย ถือว่ามีความสวยงามนะครับศิลปะการตีมีด นะครับจากนารายณ์นี้เป็นมีดของช่างสอนนะครับ นี่ดูง่ายมากๆเลย นะครับหลักๆการพิจารณา มีดเล่มนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เนี่ยศิลปะเราต้องดูออกนะครับเป็นช่างไหน นะครับนี่ก็ดูง่ายๆนะครับ นี่แม้ก็เป็นแหมทาง พยุหคีรีนะครับเป็นร้านเงินร้านทอง ลูกศิษย์คนจีนของพ่อเดิมนะครับที่ทำมาถวาย นี่จะดูง่ายมากๆนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับเมื่อมีโอกาสก็ถือว่า จะมาทำคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันทุกๆวันนะครับ อย่างน้อยก็วันละคลิปสองคลิปแล้วแต่จังหวะและโอกาส นะครับก็ตามนี้นะครับ ไม่เกินสิบนาที นะครับก็ถือว่าเป็นการ รีวิวแบบสั้นๆนะครับพี่น้องท่านใดชอบมองเห็นเห็นแล้วก็ ลองทักเข้ามานะครับโทรเข้ามาได้เลยเหมือนที่ผมบอก นะครับเบอร์โทรพูดท่านอาจจะจดไม่ฟังก็ไปดูที่ หน้าปกวิดีโอของผมได้นะครับ ก็จะเห็นชัดเจนทั้งเบอร์ไลน์เบอร์โทรอันเดียวกันนะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะครับ ก็ต้องขอยุติการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ คลิปนี้นะครับผมสุรพัฒน์ก็ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดี พี่น้องทุกท่านครับ